มหาลัยอะไรนะ
นี่ นี่นี่นี่
ราชภัฏ
ราชภัฏนี่
นี่ โอ้โห แค่ใบที่ชนะอันดับหนึ่งอันเนี่ย
โอ้โหเยอะอืมแล้วดูนี่
ถ่ายทุกใบไหม
ขายเอาไม่ต้องขายไม่ไหวละ
โอ้ยถ่ายไม่ไหวแล้วมันเยอะ
เดี๋ยวจะดูไอ้นั่นเหรอไม้ใบเหรอเดี๋ยวกัน
เออสิบแสนฉัตรทองอยู่ตรงไหน
ไม่มีแว่น
โอ้โหใบประกวดที่ชนะใบเป็นปึกเลย
และและหนูเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อกันแล้วแต่ไม่เคยขายเลย อีต้นเนี่ย
โอ้โห
ก่อนน้ำท่วมอ่ะ
โอ้โห
บอนสี
บอลสีงั้นอ่ะไอ้นี่ไม่ใช่นี่โรงเรียน นี่อะไร
ประกวด ไม้พุ่ม
มันเยอะไง
โอ้
ใบเกียรติบัตรไงเยอะ
โอ้โห
สิบแสนนี่ไง
นี่ไงนี่ไง
นี่นี่สิบแสนนี่ไง
นี่ นี่
แต่เขาไม่ได้เขียนสิบแสนฉัตรทองนะเขียนสิบแสนเฉย
ก็นั่นแหละแต่
โอ้โห
ๆนั่นแหละต้นเนี้ยที่เอาไปเนี่ย
นี่ไง นี่ไงมีดอก
สมัยนั้นสมัยนั้น
มีดอกไหม
โอ้โหดอกสวย
ดอกเขาก็เป็นสีขาวเหมือน
แต่เวลามันออกแล้วจำพูดไว้นะ นับดอกแล้วแทงหวย
เนี่ยลุง
ถูกมาเยอะ
หนูก็ได้มาแต่เขาเรียก
แล้วแล้ว
อะไรนางนางอะไรนะนางกวักนางกวักเจ้าอะไรนะเจ้าหลวงอะไรก็ไม่รู้
มันไม่เหมือนนี่นี่ใบมันจะใหญ่เท่าเท่าฝ่ามือนี่
แต่ของเรานี่เราไม่ได้นั่นนะชื่อดั้งเดิมมันเลยไอ้
ชื่อ
เหรอ
นั่นเขาจะมาเปลี่ยนก็ไม่รู้อันนี้เราไม่รู้นะ
เดิม
อ๋อ นั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้สิบแสนฉัตรทอง
สิบแสนฉัตรทอง
ไอ้เจ้าเองมานี่เนี่ยหนูดูนี่
จ้า เขียนไว้ให้แล้วน่ะ
นี่หนูดูนี่
จ้ะจ้ะ โอ้โห
นี่นี่ใบเกียรติบัตรทั้งนั้นเนี่ยดูดินี่นี่นี่ดูดินี่
แล้วหนูเลยบอลไปได้ยังไงลุงหนูไปหาถ่ายจนทั่วทุ่งทั่วแดน
เนี่ยเนี่ย เนี่ย มีระดับนี้ในจะในตำบลบางขันหมากไม่มีหรอก ใครละมีระดับ
ในจังหวัดก็ไม่มีจะว่าในตำบลเลยลุง
ไม่มี
ฉันสมัยก่อนเล่นกันไงซื้อโอ้โห
นะเองนั่งเลยไอ้นั่นอ่ะ
ไป
ซื้อ
ชัดทอง
ทายใหญ่อะ
นี่เจ้าของสวน
เออ
แล้วนอกจากนั้นห้าสิบ
เดี๋ยว
มาเอาแต่ต้นใหญ่เลยต้นเล็กนะ
เออต้นใหญ่
ต้นใหญ่ต้นงาม
นั่นแหละ
ต้นเล็กรวมไปกับนั้นแล้วต้นห้า
เนี่ยหนูเล่นนะเนี่ยหนูชอบอันเนี้ยไอ้สิบแสนเนี่ยถึงว่ามันแพงนี่เองถึงว่าทำไมชอบ
ไม่ใช่ เราต้องเขียนนะแก้วดำไม้มีกี่ต้น
อ่ะไป
เออต้องเขียนอย่างนั้นต้องไปเช็คอย่างนั้นเลยหรอกนะ
อ่ะไป
เพราะ
ไอ้
จะเช็คกันเนี่ย
เนี่ยแล้วลูกบอลที่ยายพินเอาไปเมื่อกี้เนี่ยมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยววันหลังยายพินจะพามาเที่ยวใหม่
เฮ้ย สามอะไร ข้างนอกสามข้างใน สี่ต้นห้าต้น
ข้างนอกไม่ได้เอามา
เอ๊ะก็อยู่ตรงนอกเนี่ย
ก็นั่นแหละเอามารวมแล้วนะนะมันมีกี่ต้นไม่รู้
ทั้งหมดเหรอ
เออ
มีสามต้นเหรอ
หมายความว่า
เอาไปดูไปดูไปดู
ไปมามาดูกัน
นี่ยกให้ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวนี่ให้เขา
เออให้นะไม่เกี่ยว
สิบแสนใช่
ต้นเดียว
มีต้นเดียว
ลุงไอเนี้ยหนูมีต้นหนึ่งหนูซื้อหัวมาร้อยหนึ่งเนี่ยหนูไม่รู้ชื่อเนี่ยลุง
อะไร
มันขึ้นอันเนี้ยมาตรงเนี้ยนะมันชื่ออะไรเนี่ยลุง
ไม่รู้หรอก ลุงจะมาค่อยรู้หรอกเล็กๆอย่างเงี้ย
เหรอ ไปไปกันหนู ถึงบ้านไม่มีตังค์จ่าย
ไอ้ตัวเนี้ย
จ้ะ
ที่หนูเอาไปอ่ะนะพี่
โอ้ลุงระวัง
ที่หนูไปชุดนี้ที่ลุงพานะที่ในตู้หนูหยิบไปเมื่อกี้นะ เนี่ยแม่มันแม่มันทั้งหมดนะที่พานะ
นั่นแหละ
แล้วมีต้นนี้ด้วยนะต้นเขียวๆกลัวจะเป็นต้นนี้ นะแล้วก็ต้นนี้เนี่ย แล้วต้นนี้มีทั้งนั้นนะเนี่ยอยู่ในเนี่ย
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยลุงลุงเนี่ยมันอีเนี่ยมัน มัน มันเหมือนหนุมานยังไงมันก็เหมือน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เจ้านี่บอลสวย
คะ
แพงด้วยอีหานี่มันขายกันเราไม่รู้ ผมขายต้นใหญ่ไปต้นละสองร้อยมันไปขายที่ต้นละห้าร้อยหกร้อยไอเนียนนั่นแหละ
เหรอ
อืม เนียนนั่นแหละแต่หนุมานน่ะลุงพาไปแล้วตอนนี้มี หกหกมั้งไงล่ะ หกกระมัง
อันเนี้ยเอาไว้ให้หนูเดี๋ยวหนูมาเอา
เออ มีเบอร์โทรแล้วไม่ต้องกลัว
จ้ะ ถ้าลุงไม่บอลใหญ่ลุงก็โทรไปบอกหนู
เออไม่ใช่บอลชุดนี้ถ้าผ่านะ ผ่านี่ถ้าออกมา แล้วจะโทรไปหา
จ้ะ อีพี่
เพราะจะหาคนแรกเลยไง
ผีเสื้อสมุทร
ไม่มีมีแค่นั้นหนูได้ไปหลายต้น
มีแค่นั้นแหละ โหหนูไม่ขายให้ใครแล้ว
ได้หลายต้น มันจะดอกสีชมพูนะ
จ้ะ
และต้นมันมันเหมือนบอลนะมันจะนูนนูนมันจะเป็นตะกระตะกระอย่างนั้น
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไอตัวชอบเลย เดี๋ยวหนูมาใหม่ เดี๋ยวหนูถ่ายนี่แป๊บหนึ่ง